ไปต่อกันที่เกรดอเมริกันเกมส์ครับเช้านี้เป็นเรื่องของเทนนิสกันบ้างครับเราพาไปดูนักเทนนิสชายครับที่ว่ากันว่าเก่งกาจที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการเทนนิสสหรัฐอเมริกาครับ
เริ่มกันที่อันดับ สาม เป็นอังเดร อากาซี เขาเปิดตัวในการเป็นนักหวดอาชีพเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ด้วยมาดของหนุ่มผมยาว พร้อมทั้งใส่กางเกงยีนขาสั้นลงแข่งขันที่ทำให้สาวๆคลั่งไคล้หลงไหลอย่างมาก อากาซีซึ่งมีเชื้อสายอิหร่านและอาร์เมเนียเป็นนักเทนนิสที่ยอดเยี่ยม เขาหวดลูก groundstroke ได้อย่างหนักหน่วงรุนแรงและ return ลูกเสิร์ฟของคู่แข่งได้ดีมาก ตลอดชีวิตการเล่น ยี่สิบ ปี อากาซีคว้าแชมป์ เอ ที พี ทัวร์ หกสิบ ครั้ง คว้าแชมป์แกรนด์สแลม แปด ครั้ง โดยเป็นแชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่น สี่ สมัย ยู เอส Open สอง ครั้ง และวิมเบิลดันกับเฟรนช์โอเพ่นอย่างละ หนึ่ง สมัย รวมทั้งยังคว้าเหรียญทองกีฬาเทนนิสชายเดี่ยวในโอลิมปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่แอตแลนตาเกมส์ อันดับ สอง คือจิมมี่ คอนเนอร์ส ตำนานนักหวดของสหรัฐในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงปีเดียว คอนเนอร์สร้างสถิติชนะ เก้าสิบเก้า แพ้เพียง สี่ ครั้ง และคว้าแชมป์แกรนด์สแลมได้ สาม จาก สี่ รายการ รวมทั้งครองมือหนึ่งของโลกถึง หนึ่งร้อยหกสิบ สัปดาห์ติดต่อกัน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเคยเป็นสถิติสูงสุดของวงการเทนนิสโลก คอนเนอร์สที่ถนัดมือซ้ายคว้าแชมป์แกรนด์สแลม แปด ครั้ง โดยเป็นแชมป์ ยู เอส Open ถึง ห้า สมัย และแชมป์วิมเบิลดันอีก สอง สมัย นอกจากนี้เขาคว้าแชมป์รายการ เอ ที พี ทัวร์เป็นสถิติสูงสุดตลอดกาล หนึ่งร้อยเก้า ครั้ง และเป็นนักเทนนิสเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ได้แชมป์ เอ ที พี ทัวร์เกินกว่า หนึ่งร้อย ครั้งอีกด้วย อันดับหนึ่งสุดยอดนักหวดอเมริกันตลอดกาลคือพีทแซมพราสเจ้าของแกรนด์สแลม สิบสี่ สมัย โดยเป็นแชมป์วิมเบิลดันถึง เจ็ด สมัยและคว้าแชมป์รวมกัน หกสิบสี่ รายการตลอดชีวิตการเป็นนักหวด สิบสี่ ปี แซมพราสชาวเมืองโปโตแมกในรัฐแมริแลนด์ครองอันดับหนึ่งของโลกประเภทชายเดี่ยวถึง หก ปีติดต่อกัน และขับเคี่ยวกับอังเดรอากาซีนักหวดตำนานอีกคนของสหรัฐอย่างดุเดือดในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก่อนจะอำลาชีวิตการเป็นนักหวดด้วยแชมป์แกรนด์สแลมรายการ ยู เอส Open เมื่อปี สองพันสอง และนั่นก็เป็นการแข่งขันแกรนด์สแลมรายการสุดท้ายในชีวิตของพีทแซมพราส